สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Orient Star M34 F8 Date ใน Collection Contemporary นะครับ ก็มาถึงมือเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเรือนที่เรารอคอยกันนะครับ เป็นเรือน Limited ที่ทำหน้าปัดออกมาในรูปแบบฝนดาวตกนะครับ หลายคนอาจจะเห็นในคลิปของต่างประเทศแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกตะลึงมากในเรื่องของการทำหน้าปัดของทางแบรนด์ Orient Star ในรุ่นนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราพูดถึงในโมเดลนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนตัว case size ตัวสเปคต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเราดูไวๆตรงนี้นะเพื่อนๆก็จะสังเกตได้เลยว่ามันเหมือนเดิมเลย นะครับนี่คือสเปคแล้วก็ตัวเรือนของเขา คือตัวเครื่องเนี่ยเราไม่คุยกันละนะครับ เพราะเราคุยกันหลายคลิปละ มันเป็นเครื่องที่ใช้ตัวจักรเหล็กเนี่ยเป็นซิลิคอนสีน้ำเงินเนาะถ้าเรายังจำได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเช่นนั้นแหละนะบวกลบแบบ10 ถึง 15 วิต่อวัน ซึ่งมันค่อนข้างที่จะโคตรแม่นยำเลยนะครับ ใครที่ชอบกลไกแบบสุดจัดของทางแบรนด์ Orient Star หรือว่าของทางฝั่งญี่ปุ่นที่แบบราคาจับต้องได้เนี่ยผมเชียร์เรือนนี้เลยนะครับอ่ะเรามาพูดถึงเรื่องที่เราต้องพูดกันในเรื่องของหน้าปัดกันนะครับ เราดูหน้าปัดกันนะครับเพื่อนๆจะรู้สึกเหมือนผมไหม คือหน้าปัดของเขาเนี่ยมันเหมือนกับตอนนี้มันกำลังมีฝนดาวตกเกิดขึ้นจริงๆอยู่บนหน้าปัดจริงๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนถ้าเกิดเรามองแบบหมุนไปหมุนมาดูแบบนี้นะครับ มันให้ความรู้สึกที่แบบโหมันไม่ซ้ำกันเลยนะครับ แล้วมันแปลกใหม่มากนะครับ ก็ถ้าเกิดเราสังเกตใกล้ๆเนี่ยนะครับ การทำตัวหน้าปัดเนี่ยมันพิเศษนะครับ คือทางแบรนด์เนี่ยเขาจะเรียกเทคโนโลยีนี้ว่า Nano Particle Metal Multilayer Technology นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นคล้ายๆว่ามันเป็นการพิมพ์สีอะแต่ว่ามันเป็นการพิมพ์ถึงขั้นอนุภาคนาโนเลยนะครับ โดยการในการพิมพ์สีเข้าไปเนี่ยมันจะคล้ายเหมือนแบบเป็นโลหะชิ้นเล็กๆอะนะครับถ้าเกิดเราสังเกตดูใกล้ๆมันจะเหมือนโลหะชิ้นเล็กๆที่ถูกพิมพ์อยู่นะครับไอโลหะชิ้นนี้แหละมันสามารถไล่แสงได้ ไล่เฉดสีได้นะครับมันเลยทำให้ตัวหน้าตาเนี่ยคือการพิมพ์ที่ละเอียดมากๆเนี่ยมันเลยทำให้ตัวในตำแหน่งของการวางของตัวฝนดาวตกเนี่ยมันมีความพิเศษมากนะครับแล้วก็มีการเคลือบเงาอีกชั้นหนึ่งเนี่ยมันทำให้เหมือนเราอยู่ในกลางคืนจริงๆเลยนะครับ ใครที่ชอบหน้าปัดแบบเงาๆนะครับแล้วก็มีการเล่น detail ใต้ความเงาเข้าไปอีกเนี่ยอันนี้จะเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าโหมันล้ำลึกมากๆนะครับใครที่ยังไม่เห็นเรือนจริงเนี่ยผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆไปดูเรือนจริงเลยนะครับเรือนนี้สวยมากนะครับ การทำหน้าปัดเนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดเอาไปขายแบบอยู่ในแบรนด์ดังๆแรงๆเนี่ยนะครับผมว่าหน้าปัดแบบเนี้ยแย่งกันซื้อแบบเยอะแยะเลยแต่พอมันเป็น Orient Star เนี่ยคือค่อนข้างที่จะมีกลุ่มลูกค้าที่ต้องชอบในอะไรที่ความเป็นญี่ปุ่นจริงๆนะครับอันนี้ก็ต้องพูดถึงเนาะมันไม่ใช่แบรนด์ที่จะขายเร็วหรือว่าขายดีอะไรขนาดนั้นนะแต่ผมบอกเลยว่าในเนื้องานตัวราคารวมถึงวัสดุที่เขาใช้เนี่ยกับราคาที่เขาตั้งมา130,000เนี่ยแล้วก็แถมไม่พอนะครับผลิตเพียงแค่160เรือน นะครับทั่วโลกเองนะครับมันเลยทำให้เรือนเนี่ยผมว่า มันก็ไม่ได้มีเยอะอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขัดเข็มชั่วโมงเข็มนาทีของเขาเนาะเป็น3ตำแหน่งนะครับซึ่งก็มีกลิ่นอายของความคมๆนิดนึงในตระกูลแบบนาฬิกาในช่วงแบบ contem นิดๆนะครับไม่ถึงกับคลาสสิกมากอยู่ในก้ำกึ่งระหว่างแบบช่วงกลางๆนะระหว่างแบบยุคเก่ากับยุคใหม่นะครับรวมถึงในตำแหน่ง 12 นาฬิกาที่ยังเป็นโครงเลขรวมมาถึงความคลาสสิกของทางแบรนด์นะครับรวมถึงตาโลโก้แบรนด์ในตำแหน่ง 6 นาฬิกานะครับ รวมถึงหลักชั่วโมงต่างๆนะครับที่ทำออกมาเป็นเหลี่ยมเป็นมุมแล้วก็มีการเล่นแสงและเงาที่สุดจริงๆนะครับแล้วก็ในตำแหน่ง 3 นาฬิกาก็ยังมีจานวันที่สีดำให้เราเห็นวันที่ได้อยู่นะครับ ส่วนเรื่องของการมองในที่แสงน้อยในที่มืดนี้นะครับ Lumibrite ในคอลเลกชันนี้จะไม่มีนะครับ แล้วก็สิ่งที่ไม่พูดไม่ได้นะครับก็คือในเรื่องของกระจกนะครับ รุ่นนี้รีวิวทีไรนะครับผมชอบมากในเรื่องของกระจกจริงๆนะครับคือกระจกเขาเนี่ยจะใช้เป็นกระจกแบบ โค้งอ่ะคือโค้งในโค้งนอกนะเพื่อนๆลองสังเกตดูแล้วก็โค้งในโค้งนอกของเขาเนี่ยจะเป็นการเคลือบ coating ทั้งสองฝั่งเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆลองสังเกตดูเนี่ยมันจะ มีการตัดแสงที่ค่อนข้างที่จะเฉียบคมมาก แต่นะครับเรือนเนี้ยมันเป็นสีดำหน้าปัดสีดำการตัดแสงการสะท้อนแสงเนี่ยมันอาจจะมีตีกลับมาบ้างบางส่วนนะอันนี้ผมเอาเทียบกับในเรือนของผมให้ดูนะครับในเรือนสีขาว เพื่อจะสังเกตเนาะถ้าเป็นหน้าปัดสีขาวอ่ะการตัดแสงจะค่อนข้างที่จะดีกว่าจะเกลี้ยงกว่าแต่พอมันเป็นสีดำเนี่ยนะครับมันก็จะให้ความรู้สึกที่แบบว่า มีแสงตกลงมาบ้างเป็น coating บางๆบ้างนะครับอันนี้ผมสลับตำแหน่งให้ดู เพื่อนๆจะได้เห็นว่ามันจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมไหนเนี่ยทั้งสองเรือน ก็ยังตัดแสงได้แตกต่างกันนะครับ แล้วก็ตัวเรือนนะครับการขัดแต่งที่ผมว่าน่าจะเป็น high-end ของทางญี่ปุ่นแล้วล่ะนะครับเป็นการ ขัดแต่งที่แบบ คือที่ออกแนวแบบเหมือนมีลวดลายเส้นสายนะไม่เงานะแต่ให้ความรู้สึกเหมือนเงาอ่ะมันจะมีความก้ำกึ่งประมาณนั้นนะครับเราจะเรียกว่าการขัดแต่งแบบนี้ว่าซาลัสนะครับซึ่งทำให้เนื้องานเนี่ยเหมือนจะมีความเงาแต่ก็ เห็นลวดลายเส้นสายได้อยู่อย่างเงี้ยมันจะประมาณนั้นนะครับส่วนตัวสายของเขาเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะตัว Orient Star ในเกือบๆหลายๆรุ่นเลยนะครับที่ราคาแพงๆหน่อยนะครับตัวสูงๆหน่อยเนาะก็จะเป็นลักษณะสายแบบเดิมแบบเดียวกันอยู่นะครับ ก็จะเล่นสายค่อนข้างการให้ตัวของสายก็ค่อนข้างที่จะให้ได้เยอะมากแล้วก็ใส่สบายมากๆนะครับเป็นคล้ายๆข้อ H อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีการ ขัดแต่งที่มีความเงาในระหว่างข้อกลางด้านในสองฝั่งนะครับส่วนบานพับก็จะเป็นบานพับแบบชั้นเดียวเนาะแล้วก็มีความแน่นหนาคงทนนะครับตัวฝาหลังนะครับก็จะเป็นการโชว์กลไกของเครื่อง Caliber F8 N64 นะครับจากเหล็กเป็นซิลิคอนสีน้ำเงินสวยมากนะครับ รวมถึงการคาดเคลื่อนแล้วก็การขัดแต่งชุดลูกเหวี่ยงนะครับรวมถึงตัวสะพานทับจักรอื่นๆนะครับมีความแบบ สวยมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในแบรนด์ที่ ไม่ใช่สิในรุ่นที่ในแบรนด์ Orient เนี่ยที่ในรุ่นที่ระดับท็อปสุดแล้วนะครับ คือเรือนเนี้ยทำให้ผมนึกถึงในแบรนด์ Grand Seiko อะนะครับ คือเอาจริงๆนะถ้าเราไม่ได้พูดถึงตัวเครื่องของทั้งสองแบรนด์นะถ้าให้พูดถึงแค่เนื้องานนะครับ ตัวหน้าตาเนี่ยเรือนเนี้ยสู้ Grand Seiko ได้แบบขาดลอยนะครับ แถมราคาดีมากนะครับ เป็นเครื่องออโต้นะครับ การดึงเม็ด การหมุนเข็มนะครับทำได้เนียน เดียนมือง่าย แล้วก็การขึ้นลานะครับ ก็นุ่มนวลนะครับ เข็มวินาที เข็มชั่วโมง เข็มอะไรต่างๆเนี่ย ก็แสดงชัดเจนนะแถมไม่พอมี indicator บอกว่าเราสำรองพลังงานไปแล้วเท่าไหร่ด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นอะไรที่ผมว่าดีมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะในตระกูล M34 นะครับ หน้าปัดนี่มันเหลือกินเหลือใช้เลยจริงๆนะโหสวยมากนะครับ น่าจะเป็นหน้าปัดดำที่ผมคิดว่าผมชอบมากที่สุดเรือนหนึ่งเลยนะครับสำหรับเรือนนี้นะอันนี้บนข้อมือของผมอยู่ที่ 6.3 นิ้วนะครับ บน case size 40 เพื่อนๆอาจจะสังเกตเหมือนผมไหมคือ case size 40อะแต่เรือนเนี้ยมันเหมือนมันจะไม่ใช่ 40 มันเหมือนจะประมาณ 41 42 เพราะอะไรเพราะว่าในส่วนตัวเรือนกับตัวหน้าปัดเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดู มันมีความแบบ เต็มๆอ่ะมันใช้เนื้อที่ที่เต็มตัวเรือนเลยจริงๆนะครับถ้าเพื่อนๆลองสังเกตในส่วนตัวหลักชั่วโมงอ่ะมันแทบจะชิดแบบขอบตัวเรือนอยู่แล้วนะคือคล้ายๆว่าใช้เนื้อที่ได้ค่อนข้างที่จะเต็มที่มากๆนะครับซึ่งไม่แปลกใจเลยเวลาเราใส่ใช้งานจริงอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดแสงเอยการมองเวลาอย่างรวดเร็วเอยนะครับเห็นชัดแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าเรือนนี้จะไม่มี lumibrite เนี่ยผมก็บอกได้เลยว่ามันต้องเป็นแบบนั้นแหละนะครับมันต้องไม่มีนะครับถ้ามันมีเนี่ยมันก็อาจจะดูแบบ เก้งๆกลางๆก้ำกึ่งนะครับกับนาฬิการะดับเทพประมาณนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราสังเกตดูในแบรนด์ Orient Star นะ ไม่ว่าจะเป็นคอลเลกชันไหนอะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไปเน้นในพวกนาฬิกาแบบ มีนวัตกรรมรวมถึงนาฬิกาที่แบบมีการเล่นแสงสีไฟรวมถึงนาฬิกาที่โชว์ความเป็นญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับโดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยลงลึกในแนวนาฬิกาสปอร์ตเท่าไหร่ถ้าถามถึงแบรนด์ Orient Star นะจะออกแนวเดรสเยอะนะครับในการแบบเฉิดฉายในบนข้อมือในงานสำคัญสำคัญต่างๆอย่างเงี้ยทางแบรนด์จะให้ความสำคัญประมาณนั้นนะครับ สวยมากจริงๆนะครับสำหรับเรือนนี้เนี่ยเวลามันอยู่บนข้อมือ เพื่อนๆเห็นแบบแสงมันลงหน้าปัดไหมมันจะมีความเป็นน้ำเงินน้ำเงินม่วงๆเนี่ยนะครับมันเคลือบ coating มานะครับแล้วก็เคลือบทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตแล้วก็ลองดูในชีวิตประจำวันของเราอะพวกเคลือบ coating อะตัดแสงอะอาจจะอยู่ในพวกเลนส์แว่นตาอะไรเงี้ยมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันแหละนะครับ สวยมากเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของหน้าปัดสีขาวนะครับ ซึ่งสีขาวเนี่ยการทำหน้าปัดเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ เทคโนโลยีการใช้จะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นในเรือนของสีขาวเนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆเป็นนาโนฟิล์มนะครับ เป็นการเคลือบ coating อีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นการทำหน้าปัดอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะมีความสวย มีความแบบพลิกแพลงหน้าปัดในหลายๆมุมที่ไม่เหมือนเดิมคล้ายๆกันนะครับ ใครชอบเรือนไหนลองดูนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมนะ ถ้าพูดถึงผมชอบหน้าปัดขาวมากกว่า แต่ผมมาดูเรือนนี้ปุ๊บเนี่ย พอมันเป็นหน้าปัดดำในเรือนนี้ปุ๊บเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าผมชอบเรือนนี้อีกเรือนหนึ่งเลยจริงๆนะ ซึ่งเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะสำหรับเรือนนี้นะครับ ลองดูนะครับ ลองดูกันนะครับ ถ้าถามแบบใจรักเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหา Orient Star แบบเรือนเดียวในปีนี้นะครับ แล้วก็ต้องการความที่สุด ไม่ว่าจะเป็นของตัวหน้าปัดของตัวเครื่องเนี่ย แล้วก็อยากได้กลไกที่เป็นระบบอัตโนมัติเนี่ยนะครับ ผมเชียร์ในตระกูล F8 F8 ก็คือเครื่อง Caliber นะ ผมว่าเครื่องของเขาเนี่ยไว้ใจได้หมด แล้วก็ใครที่ต้องการหน้าปัดแบบ in trend ในรูปแบบของในส่วนของตัวเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของเขาเนี่ย ผมก็เชียร์เรือนนี้เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมบอสนะครับฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วเราเจอกันคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ